ก่อนจะไปชมคลิปนะครับสำหรับใครที่หารหัส ID Free Fire หรือว่า ROV นะครับแอดตานะครับคนนี้นะครับก็จะมีทั้ง ROV แล้วก็ Free Fire แล้วก็ Point Blank นะครับรับกลางเกมนะครับเครดิตซื้อขายมีนะครับก็ถ้าใครอยากซื้อขายปลอดภัยก็แอดตาคนนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับทุกคน โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับโดนออฟก็อดก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าการที่จะเล่นเกม GTA แบบผมได้เนี่ยต้องทำยังไงนะครับก็คืออ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกแต่ละที step แต่ละขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนก็คือบอกหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับคืออย่างแรกนะครับสิ่งที่เราต้องมีคืออย่างที่หนึ่งนะครับนี่นะครับเราต้องมีโปรแกรมนี้นะครับโปรแกรมนี้นะครับชื่อว่าโปรแกรม Steam นะครับเป็นโปรแกรมนะครับที่รวมเกมนะครับหลายๆเกมไว้นะครับโปรแกรมนี้ก็เหมือนเป็นแอปขายเกมนะครับประเภทหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีร้านค้ามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับเราก็ต้องมีตัวเกมแท้ก่อนนะครับคือถ้าเราจะเล่น GTA V แบบผมเนี่ยเล่นเซิร์ฟ4 King 4 King อะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องมีตัวเกมแท้ๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตอนนี้ตัวเกมแท้ๆราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่นะครับคือผมซื้อตัวเกมแท้เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับตัวเกมแท้นะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับอันนี้เป็นของพรีเมียมนะครับก็ พรีเมียมนะครับก็700นะครับ725 บาท725 สตางค์นะครับตอนนี้ถ้าใครจะซื้อก็เร็วๆนะครับคืออย่างแรกนะครับเราต้องซื้อตัวเกมแท้มาก่อนครับ พอเรามีตัวเกมแท้แล้วเนี่ยเราก็โหลดมานะครับโหลดมานะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม GTA V แบบผมนะครับแต่ยังไม่มีรหัส GTA นะครับหรือว่ารหัส Steam นะครับหรือว่ายังไม่ได้ซื้อเกมนะครับในกลุ่มนี้นะครับซื้อขายรหัส GTA V Steam นะครับก็นะครับมีรหัสขายอยู่นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับใครอยากเล่นเกมแบบผมก็ตามมานะครับโหลดอันนี้มานะครับโหลดตัวเกมแท้มานะครับ หลังจากโหลดตัวเกมแท้แล้วเนี่ยแล้วก็มี2โปรแกรมนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไปโหลดอันนี้มานะครับ Discord แล้ว Discord โหลดยังไงเดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะครับพิมพ์ไปในนี้นะครับว่า Discord นะครับนี่นะครับพิมพ์แค่ตัว D ก็ขึ้นแล้วนะครับ Discord นะครับแล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็แตกไฟล์ตามปกตินะครับก็กด next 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 ไปเรื่อยๆครับทุกคน นะครับอันเนี้ยก็กด run แล้วก็กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับมาถึงตัวสำคัญแล้วนะครับทุกคน สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ FiveM นะครับตัวนี้นะครับโหลดเหมือนโหลดเหมือน Discord เลยนะครับพิมพ์ไปนะครับ FIVM นะครับต้อง the ไทยเนี่ยนะครับ เราพิมพ์ว่า FiveM นะครับ นะครับนี่นะครับเราก็เข้ามานะครับตรง FiveM The GTA Multiplayer อะไรเนี่ยครับก็คือเรากดเข้าไปในนี้นะแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับทุกคน นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็ run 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 ไปเรื่อยๆครับทุกคน พอเรามามี4อันนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็อันนี้นะครับเป็นขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือการ whitelist นะครับ whitelist คืออะไรนะครับ whitelist คือการคัดคนก่อนเข้าเล่นเซิร์ฟครับแต่ละเซิร์ฟนะครับ มันก็จะมีกฎของแต่ละเซิร์ฟอยู่นะครับ เราจะกดเข้าไปที่ Discord นะครับทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ Disc 4 King ไว้นะครับ นะครับ เราก็มาศึกษากฎพวกนี้นะครับ กฎประเทศครับทุกคน นี่นะครับ มันก็จะมีบอกหมดเลยนะว่าแบบอันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีกฎย้ายโรงเรียนย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีหมดนะครับ มีหมดนะครับ เอาเป็นว่าเรามีแอปนี้นะครับ แล้วเราก็ไปขอ whitelist นะครับ ส่วนคลิปขอ whitelist นะครับ ผม เคยทำสอนไปแล้วนะครับ ว่าสอบยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ไปหาอ่านกันเอาเองนะครับ แล้วเวลาเล่นเกมนะครับ เราต้องเปิดโปรแกรมนี้ค้างไว้ครับทุกคน ครับไอ Discord เนี่ย ถ้าเราเชื่อมกับเซิร์ฟที่เราจะเล่นนะครับ เราต้องเปิดโปรแกรมไอ Discord เนี่ยค้างไว้ครับทุกคน พอเรามี 4 ตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถเล่นเกม GTA ได้นะครับ แบบ สบายๆเลยนะครับทุกคน นะครับ พอเราเข้าโปรแกรม FiveM นะครับ มันก็จะมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเซิร์ฟไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นเซิร์ฟ Seed Boxing แล้วกันนะครับ ง่ายดีนะครับ เซิร์ฟ 4 King ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คนน่าจะเต็มนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองเข้า Seed Boxing ให้ดูนะครับ คือ Seed Boxing เนี่ยคือเขาไม่ใช้ whitelist นะครับ คือแบบใครจะ test ว่าตัวเองเข้าเล่นได้ไหมเนี่ยก็มาประเทศนี้ได้เลยนะครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาจะแบบ ฟรี whitelist ครับ คือไม่ต้องไปขอใน Discord นะ คือว่ามีแค่3โปรแกรมนะครับ ก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเป็นหน้าจอดำๆอย่างนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคน นะครับ พอเราเข้าเซิร์ฟมานะครับ เราก็จะเจอคนเยอะแยะเลยนะครับ เราก็แต่งตัวแต่งอะไรเรียบร้อยนะครับ โอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเข้าเซิร์ฟ GTA 5M นะครับ ก็คือ จะเข้าเล่น 4 King ก็ search ว่า 4 King แล้วก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับทุกคน ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้ผมสอนอะไรก็ บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ